เพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้นิดนึง คือเราพยายามรักษาธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แบบเดิมๆให้คงอยู่
คงอยู่ จะบ่ให้มีผลกระทบ พัฒนาเพื่อให้ติดพันกับแหล่งท่องเที่ยวเนาะ ย่างไปดูอันใกล้ๆไหม
ได้ ได้ ได้
ไปดูน้ำตกใกล้ๆ
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ นะฮะ
ดูน้ำตกใกล้ๆ สวยน้ำตกเนี่ย
น้ำตก โอ้โห
โอเค มอง
สวยมาก ใกล้ๆ เนาะ สวยมาก สวยมาก เห็นชัดเจน เดี๋ยวสังอธิบายหน่อย
ตัวนี้หมายความว่าเป็นจุดน้ำตก เขตชมธรรมชาติน้ำตกอยู่เทิงอ่างเก็บน้ำของโครงการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าเซเปียนซันเนาะ หมายความว่าเวลาเฮาก่อสร้างเขื่อนแล้วนะ ธรรมชาติตัวนี้จะอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม
ลักษณะนี้เหมือนเดิม
ไม่มีผลกระทบใดๆ
จะบ่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นเนาะ เพราะว่าอ่างเก็บน้ำมันก็จะอยู่ลุ่มต้นน้ำตกตัวนี้ไปประมาณ 200 เมตร
ประมาณ 200 เมตร เป็นอ่างเก็บน้ำยาวลงไปเลย
สามารถขี่เรือล่องน้ำ เรือชมธรรมชาติ
สามารถที่จะล่องเรือชมธรรมชาติได้เหมือนปกติ
ปกติ และน้ำจะไหลลงไปตกใส่กับอันนั้น กับบ่อนอันเซโดนนะ
โอเค เพราะว่าเราประชุมร่วมกับภาครัฐบาลเรียบร้อยแล้วว่าเราต้องรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ โดยที่เขื่อนพลังน้ำเราก็ต้องยังใช้งานได้
ใช่ ใช่
โอเค เยี่ยมครับ เยี่ยม เยี่ยม